เออพี่พี่
เฮ้ย
เอออะไรเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่
เฮ้ยอะไรอีก
ใจเย็นๆก่อนไหม เคยปีนหรือเปล่า
ไม่เคย แต่ผมต้องปีน
ระระวังนะใจเย็นนะ
ว้า
เอาไงดีพี่ต่อโทรหาไอพี่ยมไอพี่ยมก็ไม่ยอมรับสายเตือนมันก็เตือนไม่ได้ นี่เกิดผัวเขาปีนไปแล้วเห็นไอพี่ยมมันบะบะโอบะบะกับแฟนเขานะรับรอง งานนี้นะพี่ยมได้อมเหรียญนอนพนมมืออยู่ในวัดแน่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอีกวะ เฮ้ย เฮ้ย
พี่พี่พี่จะปีนจริงเหรอ
จริงสิ จะจับไว้ได้คาหนังคาเขาเลย
อ๋องั้น
บอกจริงๆวะเฮ้ย
ปีนต่อเลยครับพี่
โอ้ย
โอ้ย นี่ เห็นสูงๆแบบนี้นึกถึงหนังเรื่องอินทรีแดงเลยนะอินทรีแดงตกคอยังตายอ่ะ เราเป็นคนธรรมดานะพี่ ตกลงไปนะ โอ้โหหล่นดังกรวบกระดูกนี่แทงเนื้อออกมา สภาพเละเป็นโจ๊กเลยครับพี่ครับ ตายยังไงก็ตาย
นั่นเด็พี่ว่าไหม
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเล่าเกือบแล้วไหมล่ะ
กลับมาเถอะ
จับจับจับ
ให้ดูดิโหพี่สีชัดนะเนี่ยฮ่าเอาลองอีกรอบไหมไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วก็คูกันอยู่ได้นี่แหละ
ไม่ได้ขู่ก็เป็นห่วง เฮ้ยพี่เอางี้ไหมคือผมเนี่ยนะ ก็เป็นผู้ชายที่โคตร โคตรเกลียดเลยพวกผู้ชายที่เที่ยวไปเป็นชู้กับแฟนชาวบ้านเขาเลยอะตอนเด็กเนี่ย ผมบ้าสไปเดอร์แมนปีนแค่นี้จิ๊บจอย ผมว่าผมปีนให้ดีกว่าอ่าพี่เนี่ย ไปรอหน้าประตูเลย รอรับเลย เจอตัวปุ๊บซัดมันเลย ไม่ต้องขอบคุณหรอกเพราะผมอะหัวอกเดียวกับพี่เข้าใจ
เอางั้นนะ
อย่างนั้นเลย
อ่า thank you มาก ขอบใจที่เข้าใจลูกผู้ชายด้วยกัน
เฮ้ยแถวนี้ไม่มีตุ๊ด
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณดักเอาไว้ตรงนี้เลยนะ
อ่า
เดี๋ยวผมอยู่หน้าประตูตรงหน้าตรงหน้า
โอเค
ตรงหน้าดูให้ด้วยนะ
นี่ฮะจะไปช่วยเขาจับพี่ยงทำไมเนี่ย
โอ้โห ไอ้ตุ๊ดเอ้ยไปช่วยเขาที่ไหนเล่า จะช่วยพี่ยม ข้ามไปเอาพี่ยม กลับมาทางนี้ไง
เอา
เออ
งั้นเชิญเลย
เขาไปยังวะ
ไปแล้ว
โอเค หาเรื่องให้กูแท้ๆ
เฮ้ยพี่ต่อ
ว่าไงวะ
ระวังระวัง เดี๋ยว
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เขาต้องปีนไปด้วยเปล่าวะ
มึงรออยู่เนี่ยแหละดูต้นทางให้ด้วย
โอเค
ตะคริวโอ้โหงามกับฉีก
โอ้รีบกลับมานะอุ๊ยงานไม่ทำทำแต่เรื่องนะไอ้แก โอ้ยหน้ามืดโอ้ยบ้าเลย
ไอ้ออมไปไหนของมันเนี่ย
ก็เมื่อกี้นี่พี่ให้ศีลให้พรมันเสร็จมันก็ยืนหน้านิ่งๆ แล้วก็เดินออกไปเฉยๆครับ
แล้วมันบอกหรือเปล่ามันไปไหน
พี่ไม่ได้ฟังเหรอครับ ยืนหน้านิ่งๆแล้วเดินออกไปเฉยๆครับพี่ โอ้ยพี่ครับขอโทษครับ มันก็คือหมายความว่ามันไม่ได้พูดอะไรอะครับ มันเดินไปเฉยๆครับพี่เออพี่หมอนครับ ไม่มีอะไรครับ เชิญตามสบายครับ เจ้านายที่เคารพโทษครับ
พี่โอ๊ตพี่หมอนเขาไปอารมณ์เสียอะไรมา
ก็เมื่อกี้นะกะจะถามอยู่แล้ว แต่เห็นอารมณ์เสียขนาดนั้นก็เลยไม่กล้าถามอะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยปล่อยให้อารมณ์แกขึ้นไปก่อน เดี๋ยวสักพักก็คงจะลงอะครับ เหมือนว่าวอะ
แกโดนผู้ใหญ่ว่ามาหรือเปล่าที่ออมมาทำสรุปรายงานการประชุมผิดน่ะ โอ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง
แล้วมันเรื่องอะไรอะพี่
เมนแกจะหมดมั้งอยากรู้ก็ไปถามเองสิครับพี่น้องครับ
โอ้ยไม่เอาอะ
ไอ้นี่นิสัยคนไทยเมื่อไหร่มันจะเลิกวะไอ้ชอบอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย
โอ้โหตัวเองไม่อยากรู้แหละทำเป็นพูด
ว่างงานกันบ้างไหมแกมาเป็นเลขาฉันตั้งแต่เมื่อไหร่โอ๊ต
โทษพี่ครับโทษครับ
อีโอ๊ต
ครับพี่พี่
เมื่อกี้ผมไม่ได้นินทาพี่เลยนะครับ
แกว่าฉันว่าไอออแรงเกินไปเปล่าวะ
แรงครับพี่ คือถ้าดูเผินๆก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ คือเอาความจริงเลยนะแบบ ไม่แรงเลยครับพี่ครับ
แต่ฉันว่า ฉันว่ามันแรงเกินไปหน่อยวะ
พี่ก็รู้เลยครับ ไม่แรงเลยครับพี่ครับ จริงๆพี่เชื่อผมเถอะครับ ผมเคยได้ยินไม่แรงหรอกครับพี่
พี่หมอนคะ
ว่าไง
นี่ค่ะ
แกจะลาออกเหรอ แกจะบ้าเหรอไอ้ออพูดแค่นี้ต้องลาออกด้วยเหรอ ฉันไม่ให้แกออก
มันเป็นอะไรมากไหมครับพี่น้องครับ
แล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วระวัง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 เพียงเร็วเร็วเพียงเร็วไป
เร็วดิวะเดี๋ยวก็ตายหมดแล้วเร็วสูง ตายตายเลยเนี่ยโอ้ยสูงขนาดนี้ถ้าพลาดลงไปตายอย่างเดียวเลยนะเว้ย
พี่ลมเลือกเอาแล้วกันว่าจะตกเป็นตายหรือจะร้อยผัวเขาเอาปืนมายิงพี่ตาย
โอ้ยทำไมเป็นตัวอย่างนี้วะฮะมึงจะทำอะไร
เอามือมา ช่วยไงเรา
เร็วเร็ว
เร็วๆก้าวขึ้นมาในขาหนึ่ง
เร็วเร็วโอ้โหพี่ยอม
อยากตายไหม
ไอ้นี่ก็ตายไอ้นี่ก็ตายเหมือนกันนะเว้ย
ก้าวขึ้นมา เร็วๆก้าวขึ้นมา
แล้ว มึงดูชุด
ก้าวขึ้นมา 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 ก้าวขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วไอ้บ้าเอ้ยเกือบตาย
ไอ้บ้า ไหนกูไม่เห็นมันมาเลยมึงหลอกกูทำไมอ่ะ
ก็ข้ามมาแล้วไง
กูรู้ แต่ถ้าเกิดกูตกไปเมื่อกี้แล้วชุดกูตายสภาพเนี่ยกูอายตายเลยมึง
นี่พี่ยังไม่ได้พูดรีบไปเถอะเร็ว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 รีบไปก่อนรีบไปก่อน
มานี่เลยนะกูดิมานี่เลย
ว่าดีชอบ
ครับผมเป็นไงบ้างเคนเจอไหมเมื่อกี้ผมถีบประตูห้องมันไปนะ ไม่มีใครอยู่เลย ไม่รู้ว่าหนีมาออกทางระเบียงบ้างปะเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยผมปีนข้ามไปให้พี่แล้วนะ
อ่า
ไม่เห็นใครเลยพี่
ใช่แล้วผมลอยตรงระเบียงไม่มีใครเข้ามาเลยพี่
เออพี่ครับ ผมว่าพี่ใจเย็นๆแล้ววางมีดก่อนดีไหม
ใช่
ไม่วาง ถ้าเจอนะ จะสับมันให้เละเป็นหมูหวานช่อเลย
พี่บอกว่าพี่ได้ยินเสียงเสียงผู้ชายใช่ไหมจริงๆเสียงผู้ชายนั้นมันอาจจะออกมาจากทีวีก็ได้หรือเปล่า
เออหรือเปล่าผมไม่รู้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่ทีวีที่รักเขาบอกตัวเองแล้วไงว่าเขาเปิดทีวีดูอยู่ทำไมไม่เชื่อ
นี่ไงทีวีบ้านป้าเธอเหรอเสื้อกางเกง แล้วก็ถุงเท้าอีกข้างหนึ่งเนี่ย ใช่ไหมทีวีเนี่ย มันเปิดดูได้ไหม
โอ้ลักษณะจะมีงานงอก
แล้วนี่ใครอ่ะ เมื่อกี้คุณอยู่กับเพื่อนสองคนไม่ใช่เหรอ
เอออยู่นานแล้วแต่ไปขี้มา พี่ครับพี่หันมีดไปทางอื่นดีกว่าเดี๋ยวผีผลักไปที่อื่นไป คืออะไรครับ
จะบอกว่าอ่านหนังสือกลับหัวนะ
คือผมชอบภาพแบบศิลปะอะพี่ การมองศิลปะมันต้องมองหลาย ๆ ด้านนะครับ เข้าใจหรือเปล่าฮะ เนี่ยมันจะได้มีไอเดียแปลกๆครับพี่ เนี่ยฮะที่ภาพศิลปะพี่ดูสิ เนี่ยไม่เหมือนกัน นี่ก็ตักนี่ก็นอน นี่ก็ตะแคงเห็นไหม
แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า ฮะ
ซักพี่ เมื่อกี้มันเปียกครับเหล้ามันหกใส่ ผมเลยไปซักยังไม่แห้งครับ ตากตาก
ผมขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหม
พี่ครับ ถือมีดชี้ขนาดนี้เขาไม่ได้เรียกขอเขาเรียกขู่นะครับพี่ พี่จะขออะไรอะ
ผมขอดูเท้าคุณหน่อย เอาออกมาดิ
ยกโทรศัพท์แล้วกดโทรได้เลย
ให้คนมาช่วย
แต่ตามปฏิทินมาเก็บจากที่ยอมเนี่ย.